หนึ่งหมื่นปีที่คุดคูอยู่ปวดคอพิลึกเลยละ โปรดรอสักครู่
อันนี้ก็คือตอนที่เราเปิดตัวออกมาจากตะเกียงวิเศษที่อลาดินก็ไปถูตะเกียง
อืม พี่เจิ๋นมีอะไรอยากจะบอกกับคุณแม่บ้างไหมครับ
ก็อยากจะบอกว่าก็ขอบคุณคุณแม่ที่แบบดูแลเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราเป็นเหมือนกับ backup ให้เราอย่างดีในการที่ดำรงชีวิตมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันที่เราเดินได้ด้วยขาของตัวเอง
ในวันนั้นเราแบกความกดดันไปไหมที่เขาบอกว่าเฮ้ยต้องเป็นยักษ์จินนี่
ถ้าย้อนไปวันนั้นก็คิดว่านะ ก็คงกดดันอยู่เหมือนกันน่ะว่าแบบเฮ้ยเราจะทำออกไปแล้วทางดิสนีย์ที่อเมริกาเขาจะโอเคไหม เขาจะ
ซื้อไหม
ถูกใจไหม หรือว่าจะผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแอบท้อบ้างเหมือนกันมั้งตอนแรกนั้นนะ